อัจฉริยะโต้เดือดเป่าร่วมมือกับบังแจ๊คให้ไปถามแม่แตงโมเผยมีคนบนเรือส่งหลักฐานให้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า นายอัจฉริยะได้อัดคลิปลง ยูทูบ โคนันเมืองไทยถึงภาพและเฟซบุ๊กแตงโมที่มีการเคลื่อนไหวอยากชี้แจงคดีแตงโมตามที่ทนายตั้มได้โพสต์กล่าวหาว่าตนได้นำเอกสารไปร่วมมือกับบังแจ๊คและแม่แตงโมเรื่องนี้ตลอดเวลาที่แตงโมเสียชีวิตตนยังไม่เคยเจอและคุยกับแม่แตงโมเลยอยากให้ไปถามแม่แตงโมได้เลยโดยภาพที่หลุดออกมานั้นมาจากมือถือของแตงโมดังนั้นให้ไปถามแม่แตงโมเลยว่าเคยมอบอะไรให้ตนหรือพูดคุยกันหรือไม่ทนายตั้มอย่ามามั่วผมไม่เคยยุ่งกับบังแจ๊คเพราะบังแจ๊คไม่มีราคาสำหรับผมเราได้ของและหลักฐานจากบุคคลบนเรือคนหนึ่งโดยผ่านตัวแทนมาให้เราส่วนเป็นใครไม่ขอบอกผมได้รับเอกสารเป็นข้อมูลเรามีดียิ่งกว่าที่มีคนเปิดอยู่มีวิดีโอการทำร้ายกันบนเรืออย่าเอาดีใส่ตัวอย่าเอาชั่วใส่คนอื่นเราไม่เคยยุ่งกับทนายตั้มและบังแจ๊ควันนี้ช่วงบ่ายจะประชุมทีมงานโดยวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาจะไปยื่นกมธ.สิทธิมนุษยชนที่วุฒิสมาชิกเพื่อให้มีคำสั่งไปยังรัฐมนตรียุติธรรมเพื่อนำเรือตรวจหาคราบเลือดอีกครั้งสิ่งที่ผมทำจะนำหลักฐานวิดีโอยื่นต่อ ดี เอส ไอ ให้เป็นคดีพิเศษหรือหากอัยการจะให้เป็นพยานร่วมเกี่ยวกับคดีนี้พลเมืองดีจะปล่อยของออกมาก็แล้วแต่เขานายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าคดีหวยสามสิบล้านถ้าตนไม่ปล่อยคลิปเสียงออกมาทนายตั้มจะมีชื่อเสียงแบบนี้หรือไม่ใช่ดังเพราะใช้ฝีมือสู้คดีฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ